สรุปโครงการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ผู้เข้าร่วมโครงการเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน เข้าร่วมจริง หนึ่งร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน โดยใช้งบประมาณจำนวนเงิน สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวนเงินที่เบิกจ่ายจริง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดห้า จำนวนเงินคงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งห้า การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ปีที่ สาม เข้าร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ปีที่ สาม ทำแบบทดสอบผ่านกว่าร้อยละเก้าสิบ
ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสื่อสาร และสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาให้ขยายขอบข่ายใช้งานได้ในทางการศึกษาเพิ่มขึ้นในยุคปัจจุบัน และสามารถเผยแพร่ผลงานต่างๆให้เพื่อนร่วมสาขาวิชาได้ นักศึกษามีความรู้ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์มากขึ้น และสามารถใช้ระบบคอมพิวเตอร์ได้ในการทำระบบข้อมูลสารสนเทศเป็น ผลที่ได้รับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการหรือกิจกรรมนี้ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสื่อสาร และสามารถนำเทคนิคการใช้เทคโนโลยีมาทำเป็นสื่อนำเสนองานได้ และสามารถใช้ระบบคอมพิวเตอร์ได้ทำระบบข้อมูลสารสนเทศเป็น โดยวัดจากการทำแบบทดสอบหลังกิจกรรม
ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม นักศึกษาเพศชาย อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี สี่สิบ คน จำนวนนักศึกษาเพศหญิงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี เก้าสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม เฉลี่ยรวม x bar สี่จุดหนึ่งเก้า ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดเจ็ดเก้า
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง กิจกรรมควรปรับให้มีความหลากหลาย โดยมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อให้นักศึกษาได้ร่วมการฟังบรรยายและลงมือปฏิบัติงานจริง สอง ควรเพิ่มกิจกรรมนันทนาการ สาม บรรยายความรู้นอกจากที่ขึ้นเหนือสไลด์โชว์เนื้อหาที่บรรยายควรเปิดวิดีโอเพื่อความไม่น่าเบื่อในการอบรมเพื่อดึงดูดให้นักศึกษาตั้งใจฟังการอบรม ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาของการดำเนินโครงการในครั้งต่อไปนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ หนึ่ง ระยะเวลาในการฝึกอบรมสั้นเกินไป สอง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ถึงยอดที่ตั้งไว้ สาม เนื้อหากิจกรรมส่วนใหญ่จะเน้นภาคทฤษฎีมากกว่าภาคปฏิบัติ สี่ ในการระหว่างฝึกอบรมเอกสารจะแจกให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีข้อมูลน้อยเกินไปทำให้นักศึกษาไม่เข้าใจบางส่วนที่วิทยากรบรรยาย แนวทางการพัฒนาและดำเนินโครงการครั้งต่อไปนะคะ ควรมีการจัดสรรเวลาให้ดีกว่าเดิมเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยากรมากขึ้น และมีเวลาในการทำแบบทดสอบในกิจกรรม สอง การจัดโครงการคราวหน้าควรมีการระบุวันที่เวลาให้ชัดเจนและลงรายละเอียดความน่าสนใจ สาม ควรมีการวางแผนในการจัดกิจกรรมและเน้นไปที่ภาคปฏิบัติ สี่ ควรเพิ่มเนื้อหารายละเอียดกิจกรรมต่างๆลงในเอกสารเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจสิ่งที่วิทยากรบรรยายค่ะ
สรุปโครงการฝึกอบรมการป้องกันอัคคีภัย จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ เป้าหมายจำนวน ห้าสิบห้า คน เข้าร่วมจริงจำนวน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน โดยใช้งบประมาณจำนวนเงิน สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมีรายละเอียดของงบประมาณดังนี้ จำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท จำนวนเงินที่เบิกจ่ายจริงจำนวน สองหมื่นห้าสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด จำนวนเงินคงเหลือ ห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สองจุดสี่สาม การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ประชาชนตำบลตะเปียงเตียที่เข้าร่วมโครงการ ผลการดำเนินงานประชาชนในตำบลตะเปียงเตียที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบห้า คนจาก ห้าสิบ คน โดยประเมินจากใบลงทะเบียน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ความรู้ความเข้าใจของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับ ประชาชนในตำบลตะเปียงเตียทำแบบทดสอบผ่านร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ ประชาชนได้ทราบถึงประเภทของไฟตามข้อกำหนดมาตรฐานสากลที่เกิดขึ้นในอัคคีภัย มีความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดอัคคีภัย มีความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันการเกิดอัคคีภัย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น ผลที่ได้รับหรือประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ ประชาชนได้ทราบถึงประเภทของไฟตามข้อกำหนดมาตรฐานสากลที่เกิดขึ้นในอัคคีภัย โดยได้วัดความรู้จากการทำแบบทดสอบท้ายกิจกรรม ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดอัคคีภัย และทราบถึงแหล่งกำเนิดของอัคคีภัย และได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปเผยแพร่ให้บุคคลในครอบครัวได้ทราบอีกด้วย และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการป้องกันการเกิดอัคคีภัย แต่บางส่วนยังไม่เข้าใจเพราะว่ายังไม่ได้เห็นภาพอย่างชัดเจน และประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในการอพยพหนีไฟได้ ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ประชาชนเพศชายจำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดเก้า ประชาชนเพศหญิงจำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม เฉลี่ยภาพรวม x bar สี่จุดสองแปด ค่า เอส ดี ศูนย์จุดเจ็ดแปด ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการจัดกิจกรรมสันทนาการก่อนจะเข้าเนื้อหาในการอบรม เพื่อให้ประชาชนได้มีความสนใจและได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น สอง ขยายกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น โดยจัดโครงการให้ครอบคลุมถึงประชาชนทุกคนภายในตำบลตะเปียงเตีย ให้ประชาชนในพื้นที่ทุกคนได้เข้าร่วมโครงการด้วย สาม ในการบรรยายความรู้ควรมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่บรรยายด้วย เพื่อให้ประชาชนได้เห็นภาพจริงๆ จะทำให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเกิดความเข้าใจมากขึ้น ปัญหาอุปสรรคและแนวทางพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ประชาชนบางส่วนไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ สอง ประชาชนบางส่วนไม่เข้าใจในเนื้อหาที่วิทยากรบรรยาย เนื่องจากประชาชนไม่ได้เห็นภาพจริง สาม ในบางกิจกรรมมีภาคทฤษฎีมากกว่าภาคปฏิบัติ ทำให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเกิดความสนใจในกิจกรรมน้อยลง สี่ อุปกรณ์ไม่เพียงพอต่อการฝึกปฏิบัติ แนวทางการพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไปนะคะ หนึ่ง สร้างความน่าสนใจของโครงการให้มากขึ้น และทำให้ประชาชนทราบถึงความจำเป็นในการเข้าร่วมการฝึกอบรม เพื่อที่จะดึงดูดให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าร่วมโครงการให้ครบตามจำนวนที่เป้าหมายตั้งไว้ สอง จะตามคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่บรรยายเพื่อให้ประชาชนได้เห็นภาพจริงๆ จะทำให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเกิดความเข้าใจมากขึ้น สาม จัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อให้ประชาชนเกิดความสนุกและตื่นตัวตลอดเวลา และเพิ่มการฝึกปฏิบัติในแต่ละกิจกรรม เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมด้วย สี่ ขออนุมัติงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ในการฝึกปฏิบัติเพิ่มขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้เข้าร่วมโครงการได้ฝึกปฏิบัติครบทุกคน